สวัสดีครับ เอ็ม เอ เซอร์วิส แอนด์ โซล่าเซลล์ นะครับวันนี้นะครับเราก็มาติดตั้งในส่วนของระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์กันเช่นเคยนะครับ ช่วงนี้นะครับฝนก็เริ่มมีตกโปรยปลายลงมาบ้างแล้วนะครับแต่ว่านะครับก็ยังไม่เพียงพอกับการทำนาทำไร่นะครับแล้วก็เกษตรกรก็ยังต้องใช้น้ำเยอะอยู่เหมือนเดิมนะครับวิธีลดต้นทุนของเขาก็คือติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับณปัจจุบันนี้ถือว่าใช้งานได้ดีได้ผลมากนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราติดตั้งเป็นระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ขนาด เจ็ดจุดห้า แรงม้านะครับท่อออกสามนิ้วนะครับตอนนี้ทีมงานของเรานะครับก็กำลังติดตั้งในส่วนของโครงสร้างนะครับแล้วก็กำลังลง submerse อยู่นะ submerse เจ็ดจุดห้า แรงม้าวันนี้นะครับ เราลงเป็นขนาดสามนิ้วนะครับ นะฮะปกติจะลงสี่นิ้วถ้าเป็นโซนชัยนาทนะครับสำหรับตรงนี้นะครับพื้นที่เนี่ยนะครับอยู่เขตติดต่อระหว่างพิจิตรแล้วก็กำแพงเพชรพื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างจะลึกนะครับน้ำเจอน้ำประมาณหกท่อนครึ่งนะครับสำหรับบ่อนี้นะครับแล้วก็ นะครับเราจะหย่อนไปที่ประมาณแปดท่อนก่อนนะครับเพื่อทดสอบน้ำนะครับถ้าน้ำไม่ขาดเราจะหย่อนไปที่ประมาณแปดท่อนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าน้ำขาดนะครับเราอาจจะตามไปที่เก้าหรือสิบท่อนนะครับตามสเปคแล้วเนี่ยนะครับเราสามารถหย่อนตามไปได้นะครับตามสเปคใบพัดห้าสิบนะฮะห้าสิบเมตร ห้าสิบสองเมตรนะฮะแต่ว่าเราจะหย่อนเต็มที่ก็ไม่เกินสิบหรือสิบเอ็ดท่อนเท่านั้นนะครับ นะครับเราเลือกใช้เป็นสี่ใบพัดนะครับสำหรับชุดนี้ถ้าหย่อนที่ประมาณแปดท่อนเนี่ยน้ำประมาณสามสิบกว่าคิวนะครับ
Wow.
ที่จะได้นะครับตามสเปคของใบพัดนะครับเดี๋ยวเรารอชมกันนะครับตอนนี้ทีมงานก็กำลังเร่งมือนะครับแข่งกับฟ้ากับฝนนะครับท้องฟ้าค่อนข้างจะมืดครึ้มนะครับเมฆหนาเลยนะครับก็ พยายามเร่งที่จะลงน้ำก่อนนะครับแล้วก็นำแผ่น นะครับวางเรียงกับพื้นตรงนู้นเลยนะครับเพื่อทดสอบน้ำก่อนนะครับเดี๋ยวนะครับทีมงานจะเร่งลงบ่อนะครับแล้วก็ทดสอบน้ำให้ลูกค้าดูก่อนนะครับเพราะว่าก่อนโครงสร้างจะเสร็จแล้วก็ทำการขึ้นแผ่นเนี่ยนะครับก็คาดว่าน่าจะเย็นหรือเผลอๆอาจจะมืดเลยนะครับเดี๋ยวรอชมกันครับผม แล้วก็ในส่วนของโครงสร้างของเรานะครับอย่างที่เห็นนะครับเราใช้เป็นตอม่อนะครับตั้งอยู่กลางนาแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวลูกค้าดันดินกลบนะครับไม่ใช่ว่าไม่ดันดินกลบนะ นะครับเพื่อเสริมความแข็งแรงนะครับโดยปกติแล้วเราเคยติดตั้งไว้ลูกค้าแบบนี้บางท่านเนี่ยใช้มาแล้ว สองถึงสาม ปีก็มีนะครับยังไม่ดันดินกลบก็มีนะฮะแต่ว่าเราเองไม่แนะนำนะครับสำหรับการติดตั้งนะครับให้มันได้มาตรฐานนะหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยนะครับแนะนำให้ลูกค้าดันดินมากลบนะฮะฐานตอหม้อหน่อยนะครับเพื่อให้เสริมความแข็งแรงนะครับเผื่อลมเผื่ออะไรนะครับช่วงที่พายุเข้าอะไรเข้าเนี่ยนะครับนะ safety กันไว้ก่อนนะครับแต่โครงสร้างของเรานะครับทำให้แข็งแรงมาตรฐานแน่นอนนะครับตัวนี้เป็นตอหม้อนะครับแล้วก็ใช้เสาหน้าสี่นะครับ turn plate ขึ้นมานะครับเชื่อม turn plate นะครับเราไม่ได้ฝังดินหรือว่าฝังลงไปในปูนนะครับแล้วก็โครงสร้างด้านบนนะครับก็วางจันทันวางเสเรียบร้อยนะครับแล้วถึงจะขึ้นในส่วนของรางอลูเพื่อจับยึดแผ่นนะครับรวมทั้งค้ำยันนะครับรอบตัวเลยนะครับแข็งแรงสวยงามนะครับ นะฮะสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวรอชมกันครับผม ครับและสำหรับตอนนี้นะครับเราก็กำลังทดสอบในส่วนของน้ำนะครับของปั๊มขนาด เจ็ดจุดห้า แรงม้าท่อออก สาม นิ้วนะครับหย่อนทั้งหมด แปด ท่อนนะครับสำหรับแผง mono hub cell ห้าร้อยสี่สิบห้า วัตต์นะครับจำนวน สิบแปด แผ่น นะครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังทดสอบนะครับว่าปริมาณน้ำในบ่อนะครับจะเพียงพอไหมนะครับน้ำออกอย่างไรนะครับตอนนี้นะครับก็เวลาประมาณบ่ายสองห้าสิบนาทีแล้วนะครับเกือบสามโมงเย็นแล้ว นะครับเราหย่อนไปทั้งหมดแปดท่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูค่าพารามิเตอร์กันก่อนนะครับว่าเวลานี้นะครับปั๊มทำงานอยู่ที่เท่าไหร่ นะฮะ ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสองห้าสิบนะครับปั๊มทำงานเต็มประสิทธิภาพนะครับอยู่ที่ห้าสิบเฮิรตซ์นะครับแต่ว่าเราตั้งค่าไว้ที่ห้าสิบห้านะฮะช่วงอ่าสิบโมงถึงบ่ายสองนะครับอาจจะพีคกว่านี้อีกนิดหน่อยนะครับอาจจะห้าสิบสอง ห้าสิบสามอะไรประมาณแบบนี้นะครับในตู้ของเราก็จะมีในส่วนของ timer นะครับตั้งเวลาเปิดปิดให้เรียบร้อยนะครับ Surge Protection นะครับก็ติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยทั้งโหมดสลับไฟด้วยนะครับ นะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาดูมวลน้ำกันนิดนึงนะครับ นะครับและนี่นะครับเป็นมวลน้ำนะครับที่ออกจากท่อนะครับขนาดสามนิ้ว นะครับหย่อนไปทั้งหมดแปดท่อนนะครับ นะครับเป็นเสมอขนาด เจ็ดจุดห้า แรงม้านะครับ ทั้งหมดแปดท่อนท่อขนาดสามนิ้ว นะครับ นะลูกค้าเห็นน้ำแล้วก็ดีใจนะครับสำหรับปริมาณน้ำที่ออกนะครับก็ happy นะฮะนะครับลูกค้า happy ดีใจเราก็ happy ด้วยนะครับช่างก็ดีใจ นะครับตอนนี้นะครับน้ำนะครับยังขุ่นๆอยู่นะครับก็เป็นบ่อเจาะใหม่นะครับก็คงดูดทิ้งนะครับกันเป็นชั่วโมงนะครับก่อนที่จะใสนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราทดสอบน้ำไปก่อนนะครับสำหรับปั๊มขนาด เจ็ดจุดห้า แรงม้านะครับท่อออกสามนิ้วหย่อนกันแปดท่อนนะครับน้ำออกสวยๆนะครับ น้ำบ่อนี้เจอที่ประมาณหกท่อนครึ่งนะครับเจอไม่ลึกเท่าไหร่นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับกับปริมาณน้ำที่ออกนะครับส่วนโครงสร้างของเรานะครับตอนนี้ก็ ใกล้แล้วนะครับเดี๋ยวทำการนะฮะขึ้นในส่วนของรางแล้วก็จับยึดนะครับอีกสักพักใหญ่ๆก็จะเสร็จเรียบร้อยเช่นกันนะครับ ครับและตอนนี้นะครับทีมงานของเราก็ได้ติดตั้งนะครับสำหรับระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ขนาด เจ็ดจุดห้า แรงม้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พร้อมต่อในส่วนของไดปั่นไฟไว้ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะฮะตอนนี้เครื่องปั่นไฟก็ทำงานอยู่นะครับนั่นก็เป็นปริมาณน้ำนะครับที่ออกจากเครื่องปั่นไฟนะครับ นะฮะตอนนี้ก็คือเผื่อลูกค้าจะเร่งน้ำในช่วงกลางคืนนะครับก็ทำการต่อระบบไว้ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ นะครับในส่วนของแผงโซลาร์เซลล์เรานะฮะตอนนี้ก็ จำระบบเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับพร้อมใช้งาน นะครับสำหรับปั๊มขนาด เจ็ดจุดห้า แรงม้าครับผมขอบคุณมากครับ ครับและสำหรับท่านที่สนใจที่จะติดตั้งระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์นะครับไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่นะครับสอบถามทีมงานเราได้เลยนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หก แปด แปด สอง หก นะครับทีมงาน เอ็ม เอ Service and Solar Cell นะครับกริ้งกรางกันเข้ามานะครับปรึกษากันก่อนสอบถามค่าใช้จ่ายกันก่อนได้นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับคลิปต่อๆไปฝากติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม